อ่ะ
นี่มีมีนกแปลกๆอะไรมาเล่าให้ฟังเหรอ
เป็นนกที่ดังมากในโลกโซเชียลน้องเป็นดวงดาว
ครับ
เป็นคนที่เป็นนกที่แบบกำลังโด่งดังหลายๆคน
อยู่กลางแสง
อยู่ท่ามกลางแสงหลายๆคนก็คือติดตาม
โอ้
follow นะคะ น้องเนี่ยเป็นน้อง
โอ้
cockatiel ค่ะ
นี่ชื่อพันธุ์เขาใช่ไหม
เป็น ชื่อพันธุ์ชื่อพันธุ์ cockatiel นะคะ
นกแก้วอะเด็ก
เป็นนกแก้วแต่ว่าเป็นนกแก้วจากออสเตรเลียค่ะ แล้วก็เป็นคนดังใน
ครับ
TikTok ตอนนี้ ไม่รู้ว่าอยากหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็น แต่ถ้าเห็นแล้วจะเข้าใจว่าทำไมน้องถึงดัง
เอออยากดู
อ่ะลองไปดูคลิปกันค่ะ
เออเดี๋ยวโทษโทษนะ ผมเดาอ่ะนะ อันนี้เป็นเป็นนกจากออสเตรเลียใช่ไหมแต่คลิปเนี่ยเป็นของคนไทยใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้องเพราะเจ้าของเป็นคนไทย
เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้องร้องเป็นสามชามากเลย
ใช่
คุกกี้กรึกกุ๊ก
คุกกี้คุกกี้
คุกกี้กรึกคุกกี้คุกกี้กรึกคุกกี้กรึกกรึกกรึกคุกกี้
น้อง น้องไปฟังอะไรมาลูก
อะไรอ่ะ
น้องคนนี้นะคะ
นี่ไปผ่านรถแห่บ้านบรรลุกเอ้ย
นั่นน่ะสิ
โอ
ชื่อว่าน้องจิงเจอปุ๊ดปุ๊ด
้ น่ารัก
เป็นน้อง cockatiel นะคะ ที่หน้าตาน่ารักมากๆแล้วก็เจ้าของเนี่ยเขาก็อัดคลิปนี้ลง TikTok นะว่าเนี่ยเขาคงแบบเวลาให้คุกกี้เขาคงเรียกคุกกี้คุกกี้มากินคุกกี้
ครับ โอ้
น้องก็จำแต่จำปุ๊บก็กลายเป็นเพลง
เออ
แล้วตอนนี้กลายเป็นอะไรรู้ไหมพี่ก๊อฟ
อะไร
คนอะ cover เพลงคุกกี้คุกกี้ตึ๊ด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 เต็มไปหมดเลยเนี่ยออนเพิ่งฟังสองรอบเองนะออนจำได้แล้วว่าคุกกี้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 ตึ๊ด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 เนี่ย
แล้วไงได้เลยอีกสักพักจะดังเหมือนตอนปูหนีบอะไรเงี้ยป่ะ
เออเป็นไปได้นะ เอาไม่แน่นะ แล้วคนนำเทรนคือใครนกจ้าจิงเจ้าปุ๊ดปุ๊ดนี่
เหรอ เอาเอาเดี๋ยววันนี้ต้องเล่น TikTok แล้วเรา
เอ็นดูนะ เออ
เออ เอาเพลงนี้มา cover นะ
น่ารักด้วยอะประเด็นอะ
เออ เออ